สวัสดีค่ะพบกับช่องฮักแฮงสไตล์จ้ามื้อนี้วันอาทิตย์นะคะมื้อนี้เฮาก็มาตกปลาเนาะพี่น้องมาหาวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะลองตกปลากระพงดูพี่น้องปกติเฮามาเฮาก็สิตกแต่ปลานิลเดี๋ยววันนี้ จะลองตกปลากระพงจะลองเล่นของใหญ่ดูพี่น้องเบิ่งว่า สิเฮ็ดสำเร็จบ่ ไปพี่น้อง มาแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยเนาะ ไปลุ้นด้วยกันเลยจ้า ไปค่ะ นี่นะคะวันนี้ก็ สภาพบ่อนะคะวันนี้น้ำ น้ำลงนะคะ น้ำลงพี่น้อง แต่ลมบ่แห้งมื้อนี้ ไปเดี๋ยวมาลองเบิ่ง วันนี้คนน้อยนะคะ เรามากันแบบ ส่วนตัวมากนะคะวันนี้พอดีนะเบ้งแกอนุญาตนะคะให้เรามา ลองมาตกที่นี่ดูนะคะ แกยังไม่ได้เปิดให้ตกทั่วไปเนาะพี่น้อง ก็ยังต้องรออีกต่อไปเนาะ ไปแต่ว่ามื้อนี้ก็มาลุ้นกันก่อนจ้า
นี่ เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อกุ้งสดเนาะพี่น้องหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นี่เลยกุ้งสด เดี๋ยวสิใส่เหยื่อแล้วก็สิ โยนลงไปฟากโน้นนะพี่น้อง ไป
เรียบร้อยพี่น้องเมื่อกี้ เราหย่อนปลา ตกหน้าดินไว้นั่นปลาใหญ่เบ็ดคันนั้น เราวางไว้แล้ว รุ่นมันนี้รุ่นล้อรุ่น กิ้งมาไหนวิ่งมานั้นแหละ <coughs> เอ้ย ตัวใหญ่เลย <laughs> เตะตัวใหญ่แล้วเด้พี่เล็ก <laughs> เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน
สุดไปแล้ว สุดไปเลย ว่ามันมันมันหลุดดูไหม้
โอ
น้อยครับผมว่า
ปลานิล ทำฝ่ามือเลย ไป
ดีใจเหลือเกิน
<laughs> อืม โอ้โห อยู่เบิ้งเลย
กะด้วยนะ
หมุนคันนู้นก็โน้มโน้มอยู่แล้ว
อันเล็กไม่กินนะกินอันใหญ่ เสียใจดิ
ปลาหมอสีหรือว่าปลากระพง
ปลาหมอจี อืม
โอ้เก๋
อุ้ย
อันนู้นใหญ่อันนั้นของแท้ วิกระโดดตุ้มไม่ใช่ละ พงเนี่ยอะไรเนี่ย ตรงไหนวะ พี่เกอยู่ตรงไหน อู้ฝุ่น
โอ้ปลานิล
ปลาอะไรอ่ะ
ฮะปลาอะไรเนี่ย
นิลใหญ่เหรอ
สงสัย
โอ้มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่กระพงเหรอ มันกระโดดขนาดนั้นน่ะ
เออ
อันนี้อะไรจะกินเหยื่อกระโดดอ่ะ
พุ่งมาแล้ว
ไหนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยปลา
ที่ตักมาหน่อย
เฮ้ยกระพง
โอ้ยปลานิล
ปลานิลเหรอ ปลานิลอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนั้น อุ้ยไม่ใช่ปลาช่อน
สวายปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อน
ปลาช่อน
อุ้ย โอ้
โอ้โหสองโลกว่าเกือบสอง
โห ปลาช่อน
ปลาช่อนอะไรเนี่ย
ปลาคอใหญ่ปลาด
เกือบสองไอ้โลประมาณโลครึ่งนะ
โอ้
มันเต้นตามๆอยู่กลางน้ำ
มันไม่ใช่
โอ้โห
กินแล้วมันกระโดด
กระพงมันไม่วิ่งอย่างนี้
พี่เก๋ เก๋
คออะไรพวกนั้น
อู้ ตัวไง ปลาดปลาช่อน พี่น้องเลยนี่เบ็ดของพี่เก๋
ปลากระพงอ่ะ
กินเบ็ดพี่เก๋เฉยเลย
ปลากระพงเขาอ้วน
โอ้โห
อืม
ปล่อยมันไปอันนั้นอะ
อันไหน
ปล่อยมันก่อน
เอา
ยกขึ้นมาดิ
โอ้
โอ้ยเดี๋ยว อุ้ยสองโลครึ่งได้ โอ้โหสองโลพี่น้องเอ๋ยดูสิ ไม่ใช่กระพงแต่เป็นปลาช่อน
อ๋อไอตัวนี้ก็อยู่ในน้ำต้องแดงต้องแดงนั่นน่ะ ไอ้นั่นก็วิ่งอยู่นั่นน่ะ โอ้
ที่มันใส่ไม่ขาดเนาะ
ติดแก้ม
อ่าล้อกระพง กระพงไม่คมเท่าไอ้นี่
โอ้
อืม
มันกินกุ้งเป็นตัวเลยเนี่ย
อย่างวะ
เนี่ย
หายแล้ว
กุ้งอยู่ในท้องอยู่เลย
ฮะ
มีมีไหนดูสิ
กุ้งยังอยู่ในท้องอยู่เลยเนี่ย
เออ
โอ้โห โอ้โห
เช้ากุ้งมันนอกน้ำ
กุ้งอยู่ในท้องอยู่เลยเนี่ย
เด้งก็บอกอยู่ว่ากุ้งเมื่อเช้ากุ้งมันลอยเต็ม พอมันร้อนๆแล้วพอนี้ทีนี้ฝนมาตกไง
อืม
กุ้งจะลอย
ปลาอย่างนี้นะ
นี่ปลากับ ปลาตะเพียนมัน เป็นแบบ
ปลาหมอสีมาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ หมอสีตัวใหญ่ ไม่ปลาหมอมันอ้วนจัง
เจอแต่ปลาหมอรับแขก
ปลานิลมันผอมผอมปลาหมอตัวอ้วนท้องป่องเลย
เออ
เนาะ
ปลาหมอมันตัวใหญ่ใหญ่
ท้องกลมบล็อกเลย
ผมเป็นหยังครับสบายสบาย
เบิดเบิด
ต้องการไว้เป็นไง
ชิ้นชิ้นบอกแล้ว เราจะไม่เล่นของเล็ก เล่นของใหญ่ รอมันดังแกรก วิ่งป่าลาบเลย ไป มาแล้ว ปลาของเรา แค่ เห็นแล้ว สวยสวยสวย อ๋อตั้งหลายเทื่อว่ายอมอันนี้เทื่อนี่ สุดยอดเลยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน ปลานิล ขึ้นสองตัวพร้อมกันเลย
บอกทาน
<laughs> ปลดไม่ทันปลดไม่ทันหุ่นตัวหนึ่ง <laughs> นี่ตัวหนึ่ง ปลดเอาเด้อวันนี้ของผู้ใด ให้ตกได้ก็มาปลดเอา มาปลดให้ดิ
ตายตายแล้วตาค้าง
เดี๋ยวไปบายลองเอา ขนมปัง ปั้นปั้นปั้น อาจารย์เหล็กบอก นี่ แบบนี้ โยนลงไปเลย อ้าวเหยื่อเราหมดซะแล้ว ลงไหมลงไหม เสียงเรือเขาวิ่ง โอ้
ติดไป
โอ้ย เหยื่อหาย เหยื่อหายเหยื่อหาย กลับมาใช้กุ้งเหมือนเดิม นี่ กุ้งชิ้นชิ้น หลังจากที่ตกปลากระพงมาสำเร็จ <laughs> มาตกปลานิลดีกว่า ปุ๊บ เฮ้ย นู่นเหล็กก็ขึ้นอีกแล้วตุ้มตามตุ้มตาม อาจารย์เหล็กแน่นอน
ตอนไหน
<laughs> อี เอ้ยโอ้ยหลุดเลย
โอ้
ได้เวลากลับแล้ว เก็บของเก็บของ เรื่องของพี่เหล็กกัน
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวดูของพี่เหล็กกัน
คือเจ้าขึ้นได้
<laughs> สุดยอดอีหลีนี่ของพี่เล็ก ผลงานพี่เล็กล้วนๆเลยครับ
สามสิบโลน่าจะได้อยู่
น่าจะน่าจะได้สามสิบโลอุ้ยแบกกลับบ้านหลังแอนเลยวะนี่
สามสามสิบตัวแหละ
<laughs> สองคนเพิ่นนี่หากับน้าจอง
ได้แล้วกระสอบ
น้าจองพามา
เอากระสอบไปใส่แล้ว
เก็บสัมภาระเตรียมตัวกลับบ้านสี่โมงแรงเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเราดูของพี่เก๋ ดิแบกปลาออกจากบ้างพี่น้องเอ้ยดูนั่นของพี่เล็ก <laughs> นี่ของพี่เก๋ นี่ปลาช่อนใหญ่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมพี่เก๋ เออเฮ้อไป เดี๋ยวเราต้องเอาปลาช่อนใหญ่ไปส่งน้องเขาใช่ไหมเขาสั่งไว้อะ อยู่ซอยไหนเดี๋ยวต้องโทรถามเขาอีกทีนึง
ต่อไปยังไงวะเนี่ย
ไป ไปไปพี่น้องกลับบ้านเดี๋ยวเขาถือเอง
ถังเนี่ย
ไปก็ได้พอสมควรนะพี่น้องวันนี้ กับผลงานเขาวันนี้มาตกแต่ว่าเราไม่ได้ปลากระพงเลย <laughs> อุตส่าห์ว่าสิมาตกปลากระพงพี่น้องบ่ได้เด้อวันนี้ปลากระพงวันนี้เราได้ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวนะคะแล้วก็ได้ปลานิ่นประมาณจะเจ็ดแปดโลได้เนาะ ไป เดินทางกลับกันนะพี่น้องเดี๋ยวก็สิเอาปลาไปส่งน้องเขาอีกที่หนึ่งปลาช่อนเขาสั่งไว้เนาะ ไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปละจ้าไปละจ้าอยู่ป่ากับ ป่า